ความรับผิดต่อบุคคลภายนอก คือถ้าเราผิดน่ะเราจะต้องจ่ายคู่กรณีในวงเงินได้เท่าไหร่ บุคคลภายนอกนะคะ ไม่ใช่คนขับ ไม่ใช่ลูกจ้าง คู่สมรสบิดามารดา บุตรของผู้ขับขี่ ลูกจ้างนายจ้าง กรณีเสียชีวิตนะคะ ถ้าเกิดชนคนนะเสียชีวิต มาดูความเสียหายนะคะต่อชีวิตร่างกายอนามัยนะคะ ก็คือค่ารักษาพยาบาลและชดเชยกรณีเสียชีวิตให้บุคคลภายนอก ดูความเสียหายต่อชีวิตร่างกายหรืออนามัยต่อคน เลือก A นะคะ ความคุ้มครอง 500,000 นะคะ บวกพรบของเรานะอีก 500,000 เป็น 1 ล้านนะคะ คุณดูข่าวนะ ส่วนใหญ่ญาติผู้เสียชีวิตจะเรียก 2 ล้านค่ะ อาจจะต้องขึ้นลงขึ้นศาลนะ ถ้าตกลงกันไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดศาลตัดสินนะให้เราจ่าย 2 ล้านบาท แล้วก็ต้องจ่ายเงินเพิ่ม 1 ล้านบาท แต่ถ้าเราเลือก B นะคะ ความคุ้มครองเสียชีวิต 1 ล้านบาท บวกพรบของเรา 500,000 รวมเป็น1,500,000 บาท ถ้าญาติผู้เสียชีวิตเรียก 2 ล้าน ก็ต้องขึ้นลงขึ้นศาลกันค่ะ ถ้าศาลตัดสินให้จ่าย 2 ล้าน แล้วก็จ่ายเพิ่มแค่ 500,000 บาท ต่อไปนะคะ เป็นความเสียหายต่อชีวิตร่างกายหรืออนามัยต่อครั้ง หมายถึงว่าเกิดเหตุ 1 ครั้ง ประกันจะคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลชดเชยกรณีเสียชีวิตให้กับบุคคลภายนอก อันนี้นะทุนประกันเท่ากันก็คือ 10 ล้านบาทต่อครั้ง สมมุติว่าไปชนรถตู้นะมีผู้เสียชีวิต 10 คนนะคะศาลสั่งจ่ายให้ญาติผู้เสียชีวิตรายละ1,500,000 บาท ถ้าเราเลือก B นะคะความคุ้มครอง 1 ล้านบาท บวกพรบของเรา 500,000 นะคะเป็น1,500,000 ค่ะ ถ้าศาลตัดสินให้จ่ายรายละ1,500,000 บาทเราก็ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มค่ะ เพราะความคุ้มครองที่เราซื้อไว้พอนะคะในกรณีเสียชีวิต 10 คน จ่ายคนละล้าน 10 คนก็ 10 ล้าน พรบของเราก็จ่ายคนละ 500,000 10 คนนะ ถ้าญาติผู้ตายนะเรียกร้องมากกว่าประกันแล้วก็พรบที่เราซื้อไว้ ก็ต้องมีการฟ้องศาลกันค่ะ แล้วท่านก็จะตัดสินค่ะว่าควรจะจ่ายที่เท่าไหร่ แล้วก็ต้องจ่ายตามคำตัดสินค่ะ ถ้าวงเงินไม่พอแล้วก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะตอนซื้อประกันค่ะดูความคุ้มครองของคู่กรณีด้วยนะคะ เวลาเกิดเหตุขึ้นมานะจะไม่ต้องกังวลนะคะว่าพอจ่ายหรือเปล่ารบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ประกันรถนะจะต้องมีคนดูแลค่ะ เวลาเคลมนะจะได้ทำถูกตั้งแต่ต้นนะก็จะได้เคลมได้มาก สามารถให้คำแนะนำนะในการเจรจากับศูนย์แล้วก็ประกัน เพื่อรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าได้ให้รับความเป็นธรรมพี่จิ๋มยินดีให้บริการนะคะ